วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง New Technology ใน RelexSMILE นะคะ เครื่องมือของการรักษาสายตา ถ้าเราอยู่กับเขาแล้วเราติดตามเนี่ย เราจะเห็นว่าวิวัฒนาการเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมาก ๆ เลย ทุกลมหายใจทุกวินาทีเนี่ย Research and Development เนี่ยมันมีการพัฒนาตลอดนะคะ ในปีนี้เนี่ย RelexSMILE ก็พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปใน สาม สิ่งสำคัญเลยค่ะ สิ่งแรกเลยคือ การยิงที่ไวขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากตอนนี้ที่ว่าเร็วแล้วนะคะ ใน New Newer Technology เนี่ยนะคะ ก็จะเร็วเวอร์ขึ้นไปด้วยตามกันเลยนะคะ ข้อที่ สอง ในกรณีที่เราเนี่ย สมมติว่าในท่านั่งเนี่ยตาเราตาเราขยับอย่างนี้ ในเวลาเรานอนลงเนี่ยบางครั้งตาเรากรอกอย่างนี้ได้นะเขาเรียกว่า cyclotorsion นะคะ เครื่อง RelexSMILE ที่เป็น New Technology เนี่ยก็จะสามารถจับ การขยับการกรอก cyclotorsion ได้อย่างสบายมาก อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็เลยทำให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ เรื่องที่ สาม เลยก็คือว่า eye tracker หรือเครื่องติดตามการกรอกตา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้ง สาม เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำขึ้นที่ทันสมัยขึ้นนั้นเนี่ยก็นำไปสู่ความชัดแล้วก็แม่นยำขึ้น คุณภาพของการมองเห็นที่ดีขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากความที่เร็วขึ้นเวอร์เลยก็ตามนะคะ